ได้เวลาของหนูน้อยกู้อีจู้แล้วครับ วันนี้คุณผู้ชมยังอยู่กับหนูน้อยภูที่ขอกลับมาสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งเขาก็ได้พบกับเกมประเพณีปริศนาที่ชื่อว่า ประเพณีผีตาโขนนั่นเองครับ ดูเอานะครับคุณผู้ชม หนูน้อยภูของเรานี่ตั้งหน้าตั้งตาดูคลิปวิดีโอนี้อย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียว แต่พี่ๆดาราของเรานี่สิครับ กลับตอบออกมาว่า
ตกลงตอบว่างานบวชนะฮะคำตอบก็คือ
งานบวช
ผิด
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกงานบวช
ไม่ถูก
งานนี้หนูน้อยภูเหลือโอกาสอีกเพียงแค่2ครั้งเท่านั้นครับ มาดูว่าหนูน้อยภูจะผ่านเกมนี้ไปได้หรือไม่
หนูจากงานบวชไหมลูก บวชแปลว่าอะไรรู้ไหมลูก
ปู่ไปว่าไปทำพระ
ไปทำพระ
บวชไปทำพระไอ้ไปทำพระไม่ใช่บวชแล้วนั้นบาปแล้วครับ
บวช
ถ้าไปทำพระนะบาปแล้วครับ
เอ้าเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่ง
ไปเลือกเพื่อนไปด้วย
พาเพื่อนไปไหมพาเพื่อนไปไหมไปดูดีๆนะจูงเพื่อนไปเนี่ยหา
ไปเองแล้วกัน
ถอน
คนที่
ไม่รู้นะ
หายใจ
มีประโยชน์ต่อเรานะลูก เอาละผู้หญิงผู้ชายอยู่อันแน่
ใช่ครับ
เหรือเปล่า
มา
หน้าแดง
หน้าแดงหน้าแดงทำไมไม่เลือกคนนี้ล่ะครับแบ่งปันเนี่ยดูดิเขาเหมือนเซลล์ขายก๊อกน้ำมากเลยคุณทำไมไม่เอาเขาไปน่าจะมีความรู้เขาแต่งตัวเห็นไหมเนี่ย
แม่เหมือนตรงไหนครับพี่ตีแบบนี้เขาเรียกว่าลอนเนี้ยต่างหากนะครับ
เอาไปเลือกใครก็ได้ตามใจ
จงมือดึงออกมาเลยครับ
จูงมือมาเลย
ดึงมาเลยครับ
ไปแล้วนะ
เอาโอ้
เอา
เอาตกลงเปลี่ยนใจ
ไม่ได้มาเหอะไม่เป็นไร
จูงมือมาเลยครับ
มา
ตกลงยังไงตกลงเลือกแบ่งปันไหมลูก
โน ใช่
เอาละเรียกก่อนครับเรียกครับ
เปิดครับ
ประตูเปิดแล้วตอนนี้สองชีวิตครับเข้าไปดูครับ จะเป็นยังไงครับประเพณีอะไรเจอไม่เจอ
แหมสีหน้ามุ่งมั่นทีเดียวครับน้องแบ่งปัน จะว่าไปแล้วต้องบอกว่าเป็นโจทย์ที่ยากจริงๆครับ เพราะขนาดผู้ใหญ่อย่างเราบางทียังไม่เคยเห็นเลยนะครับเนี่ย
อ๋อมีหนวด อะไรคืออะไรดีนะสักประหลาดต้องใส่หน้ากาก เฮ้ยหมวกเป็นเรือ มันเหมือนเป็ดเต้นรำกันเลยเป็ดมาแย่งกันเลย
แม่น้องแบ่งปันนี่ก็พยายามเก็บรายละเอียดอยู่ครับถือว่าเลือกมาไม่ผิดคนเลยนะเนี่ยอ้าวถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยครับ
เอาละประตูเปิดออกมาแล้วนะนี่เป็นครั้งที่สองนะครับ มาเลยมีเพื่อนมาด้วยสบายมากมาแบ่งปันได้เห็นแล้วนะลูก
แล้ว มาแล้วครับ
มาพรีมันเหมือนผีเป็ดแย่งกันเลยเต้นแบบมี
มา
คนเหมือนไม่ใช่เหมือนคนนะเหมือนเป็ด
หนูเคยเห็นเป็ดด้วยเหรอลูกมันเป็นยังไง
มันตัวสูงสูง
สูงสูง
สูงเหรอ
แล้วเปรตบ้านอยู่ที่ไหนอ่ะ
แป๊บนึงนะ
โอ้แรงแรง
โอ้ อะไรเนี่ย
นี่เขาอยู่ๆเขานึกอะไรเขาเนี่ยอยู่ๆมาแบ่งลมหายใจให้กันทั้งนั้น
อะไร
อา
อาวุธลับตลอดเลย
เหรอ
แล้วเปรตมันทำอย่างนี้เหรอลูก
ไหน
เหรอ
เขาหมุนอย่างเงี้ย
หมุนหมุนหมุนยังไงลูก
เขาเต้นไปด้วยเต้นอย่างเงี้ย
ทำอย่างนั้นอย่างนั้นงั้น
แล้วก็วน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 เป็นรอบล้อมเป็นล้านคน
มีเป็นคนเยอะแยะมากมาย
มีเสื้อสีขาวมีชุดขาวๆ
มีนะสีขาวมีไหม
ครับ
มีเหรอ
เลย
เฮ้ยอย่างนี้ใช่เลยแล้วมีอะไรเกี่ยวๆมีอะไร
ตัวสั่นๆไหมลูกตัวสั่นๆสั่นๆสั่นๆมีไหม
สั่น
มีสั่นๆ
โอ้ยเอาละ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 
นี้ด้วย
มีหนวดด้วย
มีชุดสีแดงไหม
มีครับ
สีขาว
มีหมดเลยทั้งชุดสีเหลืองสีชมพูสีแดงสีทุกสีในโลกนี้มีหมดเลย
โอ้ยทุกสีในโลกนี้หมดเลย ไอ้นี่แหละ ที่เขาเทศกาลกินเจมันก็เป็นประเพณีป่ะครับ
เป็น
ประเพณีเทศกาล
เป็นแต่ของจีน
อะไรไง
มาลุมกันฮะไม่ลุมกันฮะลุมกันฮะ
โอ้โหโดนบ้างแล้วนะครับแต่ว่าประเพณีผีตาโขนมันดูเป็นประเพณีของคนจีนยังไงล่ะครับเนี่ย
เอายกมือแล้วตกลงนี่คือประเพณีตอบว่า
เทศกาล
กินเจ
เทศกาลกินเจถูกไม่ถูกครับ
ถูก
โอ้จะไม่พูดจากแรกใช่ไหม โอ้ประเพณีกินเจตอบมาแล้วคำตอบก็คือ ผิด ไม่ใช่เลยไม่เกี่ยวเลย
นี่ภูผมจะไม่เชื่อคุยต่อไปแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ใช่งานบวชใช่
ขอมาเล่นนะเนี่ย แล้วจะถูกสัก30 ครั้งรู้สึกครั้งนี้ก็ไม่ถูกก็กลับบ้านแล้วนะฮะครั้งสุดท้ายแล้วนะครับสองคนเข้าไปดูครับสุดท้ายแล้วนะครับผิดไม่ได้เลยนะครับ
นี่ ขอมาเล่นหรือขอมาสู่พวกเราไม่รู้เนี่ย
เอาละฮะเข้าไปดูเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ
โอ้มันใส่หมวกมันเรือใส่หมวกเหมือนเรือเลยโอ้โอ้ no หลายสีมากหลายสีมากเลยโอ้
แหมมีอารมณ์ไหนครับหนูน้อยภูมันแย่ขนาดนั้นเลยเลยครับพี่ว่าจำให้ดีๆดีกว่านี่มันครั้งสุดท้ายแล้วนะ
อ๋อ ตาเป็นประกายเลยดูแล้วมองตรงนี้ที่มันเหมือนโรงเรียนเลยอ่ะ
นานต้องให้มาดูผีตาโขนครับไม่ให้มาดูว่าถ่ายที่ไหนไปกันใหญ่เลยครับน้องแบ่งปันงานนี้ท่าทางไม่รอดแน่ๆเลยครับ
มาแล้วครับครั้งสุดท้าย มาอย่างเต็มกำลังเลยมาเขียนเลยนะมีเขียนอธิบายด้วยเขียนด้วยมาดูได้ครับมา วาดไปเขียนไปอธิบายไปได้เลยครับสุดท้ายแล้วนะครับ
เอาเขียนตรงๆจับ
ท้ายแล้วมา
เอาเลย
นี่
มา อันนี้ได้ ดูจินตนาการของเด็กนะฮะ
อันนี้เขียนจริงหรือเขียนเล่นเนี่ย
จะเล่น
อ้าว
เขาให้เขียนจริงๆ
เอาจริงๆดิลูก
อันนี้มือคนแต่มันเต้นอยู่ตรงโรงเรียนนี่คือหัว หน้ากากนี้คือตัว
ต้องบอกน้องแบ่งปันนี่วาดได้เหมือนมากๆครับงานนี้ถ้าจะทายถูกก็ต้องมาจากรูปน้องแบ่งปันนี่แหละครับ
ไอ้ตรงอื่นไม่ได้ไอ้ตรงนี้อะไรไอ้ตรงนี้
มันเป็นต้นอะไรอันนี้มันเป็นต้นอะไร
ต้นแห่งความเละต้นแห่งความเละ
แหมต้นแห่งความเละมันเป็นยังไงเลยครับเนี่ยถ้าวาดไม่ได้ก็ดูน้องแบ่งปันเขาก็ได้ครับอย่าวาดมั่วๆแบบนี้ดีกว่า
มาเชิญ
มันเป็นผีเหรอ
ถามกันยังไง
ใช่เป็นคนมั้ง
มันยังไงครับมา
เป็นคนแล้ว
เพราะว่ามันใส่หน้ากาก
หน้ากากน่ากลัวไหมครับแบ่งปัน
แป๊บนึงนะตัวรอบ
แป๊บ
เดี๋ยวแป๊บนึง
วงกลม
แป๊บนึงครับ
ทำไมฮะ
แบ่งปันบอกว่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
เมื่อกี้ครูเพิ่งปล่อยลงมาจากก้นเพิ่งปล่อยลงมาจากก้น
ตบนี้จะมาบอก
ปล่อยลมมาจากก้น
เดี๋ยว
นานยืนนานๆมันก็ต้องมีกันบ้างเป็นของธรรมชาติใช่ไหมครับพี่ภู แต่ของแบบนี้ไม่ต้องบอกก็ได้มั้งครับเดี๋ยวกลิ่นมันก็มาเอง
มันมีฟันแล้วก็มีหนวดอยู่ตรงนี้
ตัวมันสูงเหมือนเป็ดด้วยเหรอลูก
ตัวมันสูงเหมือนคนนิดนิดนี่ เหมือนคน แล้วมือก็เป็นคนด้วยแต่ชุดเนี่ยมันเป็นสีแดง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 เหมือนชุดสีไทยไทยไทยอ่ะแล้วก็
ชุดใหญ่ไหมชุดใหญ่ไหม
ชุดแบบไม่ค่อย
พอดี
ใหญ่พอเหมือนที่คนใส่อ่ะ
ดูมีความรู้สึกว่าเหมือนชัดนะเพราะว่าลูกเก่ง
ตอนนี้เอาสองท่านนี้จับประเด็นรูปตรงไหนอยู่ตรงไหน
นี่
มาชี้ตรงไหน
น้องแบ่งปันเขาว่านี่ อันนี้
โอ้
นี่คือเป็นหมวกใช่ไหมอันนี้คือหน้ากาก แล้วเขาเต้นมาโยกไปโยกมา
โยกไปโยกมาแล้วก็ม้วนกูม้วนม้วนม้วนไปเรื่อยๆเป็นวงกลมอ่ะมีฐานอยู่ตรงนี้มีเป็นโต๊ะอยู่ตรงนี้แล้วก็
โอ้โหนี่ก็ช่วยอธิบายอย่างเต็มที่ครับแต่ดูหนูน้อยภูนี่สิครับ แหมวิ่งเล่นอย่างเดียวนะครับตอบถูกขึ้นมานี่เอาของรางวัลให้น้องแบ่งปันคนเดียวดีไหมเนี่ย
พร้อมนะ
พร้อมครับ
ยกมือไหม
ยกเลย
ยกแล้ว
ถูก
ยกแล้วยกแล้วมาถูก ก็พอแล้วนะ
เอากันนะ แล้วรางวัลล่ะ
แล้วถ้าผิดล่ะถ้าผิดล่ะ
ไม่เอา ผิดกับหนูอยากได้รางวัล
กลับบ้านเลย
แหมได้อยู่แล้วครับน้องแบ่งปันแต่ภาวนาให้พี่ๆเขาตอบถูกก่อนดีกว่าครับ
ตอบว่านี่คือประเพณี
ผีตาโขน
ตอบมาแล้วเรียบร้อยคำตอบก็คือ
โอ้โหถึงกับก้มลงไปกราบกันเลยทีเดียวครับลุ้นขนาดนั้นเลยนะครับหนูน้อยภูอ้าวไปฟังคำตอบกันครับ
ถูกต้องนะครับ
จับมือเลยครับจับมือเลยครับ
ถูกได้ยังไงเนี่ย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก จับมือ
ฮะ
ไม่รู้แอโรบิก dance ตรงไหนอะฮะเต้นแอโรบิกตรงไหน
น้องภูว่าถูกเพราะอะไรลูกถูกเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่า เขามีใส่ก้นด้วยนี่
มีอะไรก็แล้วหนูรู้จักผีตาโขนไหม
อย่าบอก
รู้จัก
แล้วทำไมมันถูกอ่ะ
ว่าถูกพ่อภูนะ
เขาถูกเขาแบ่งปันชัดๆเลยไอ้
ตกลงมาขอเล่น นะอีก30 ครั้ง ครั้งเดียวก็จะไม่รอดแล้วคุณไม่รู้อะไรหมดลบไปหมดมั่วไปหมดเลย
เขาขอเล่น
นะครับถูกต้องนะครั
เฮ้
บ
ย
มารับรางวัลก่อนเปล่า
ขอรับรางวัลก่อนขออีกรอบนึง
รางวัลอ่ะรางวัลอ่ะรางวัลอ่ะ
เอาด้วย
รางวัลก่อนนะงั้นแบ่งปันรอตรงนี้ก่อนนะลูกนะอ้าวมามี่
โป๊ะ
โป๊ะ
โก
เลย นี่ กลุ่มผู้ใหญ่ทางด้านนี้ชี้อันไหนก็ได้นะให้ไปหมดเลยโอ้โหนี่พูดได้ด้วย
โอ้หมาเจ็บ
มาดูก่อน อันนี้ชุดเครื่องหอมกามากาเมดนี่ชี้อันเดียวนี่ให้พี่ๆสองคนนี้ไปเลยนะ อ้าว1 2 3ชี้ให้ใครไปแล้วครับ โอ้โหหยิบเลยไปลงเรื่องของเด็กนะครับ อ้าวทีนี้หยิบไปแล้วครั้งเดียวเนี่ยให้ได้มากที่สุดอ้าวหยิบเอาไหนเอาไหม
เอาไหน
อันนี้รัก
เอามา ไป
อันนี้วาง
เยอะๆเอาไปเยอะๆ
ถืออย่างนี้ถืออย่างนี้ถืออย่างนี้
วางอุ้มไว้เอา
อันนี้เอาป่ะอันนี้เอาป่ะอันนี้เอาไหมอันนี้ นี่อันนี้เอาไป
เอาไปก่อน เอาไปก่อน
นั่นแหละนั่นแหละ
เอาไปเอามาอีกไปอีกไปอีก
ไว้
เอาไป
นี่สุดท้ายก็มานี่
เอาดันไปไป
โอ้โหมันจะไหวนะครับพี่ตีงานนี้กะเอาให้หมดเลยนะครับเนี่ย
ดันไปดันไปประคองมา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 ประคองไปประคองไปประคองไปเฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจะถึงแล้วข้างนี้ข้างนี้วางลงมาเลยอ้าวมาเอาไปหมดเลยโอ้ หมดเกลี้ยงเลย
อ้าวหมดเกลี้ยงแล้วน้องแบ่งปันล่ะครับจะได้อะไรกลับบ้านไปไหมเนี่ยเอาไงดีครับพี่ภู
หนูให้อันนี้
ห้านี้เอาไหมลูก เอาแบ่งปันรับเลยครับ มอบให้ไปเลยนะ อุ้มไปอุ้มไปป้าตาละห้อยแล้วอด
ไม่ได้เลย
อดเลยหมดแล้วนะพอแล้วนะ เดี๋ยวจะเด็กคนอื่นแล้วนะ
ขออีกข้อนึง
อะไรกันดีครับหนูน้อยภูได้ของรางวัลแล้วก็รีบกลับบ้านสิครับมาอีกคงอีกข้ออะไรกันลุงปัญญาเขารอน้องคนนี้อยู่
เป็นของอยู่ข้างในไปหาหน่อยว่ามันคืออะไร
โอ้โหนี่มันลูกคิดนี่ครับ
ไอ้คิดว่ามันเป็นอะไรไอ้เคยเห็นไหมลูก
ไม่เคยเห็นแต่รู้
แต่มันคืออะไรเอารู้ชื่อ เอาเขาพูดไปเลยนี่
ก็บอกมาเลยว่ามันคืออะไร
ก็บอกมาเลยคืออะไรล่ะ
เครื่องสังหารผี
โอ้โหเครื่องสังหารผีความฮาระดับ5ดาวกำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ห้ามพลาดนะครับ
คุณน้อยคนเก่งกับดัชมิลคิวันนี้พี่อาร์มอยู่กับน้องกฤษลิขิตพงษ์ไพศาลหรือว่า
น้องบิวครับ
กับกีฬาเข้มๆอย่าง
เทควันโดครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามชมกันเลยครับเฮ้ย เก่งและยังแข็งแรงขนาดนี้พี่อาร์มีโยเกิร์ตพร้อมดื่มดัชมิลคิดมอบให้กับน้องกฤษลิขิตพงษ์ไพศาลไปเลยครับ เย้ส่วนคราวหน้าน้องเก่งเราจะเป็นใครติดตามได้ที่นี่นะครับ